สี่ท่านะครับฝึกแกนกลางลำตัวกับ upperbody นะครับแล้วก็เล่นกับบาร์คู่ของเรานั่นเองนะครับมีท่าอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ท่าแรกนะครับ Skull Crusher Crunch นะครับให้เราจับบาร์นะครับกว้างระดับหัวไหล่แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ lower ศอกของเราลงไปนะครับเวลางอแขนนะครับหลังล่างไม่แอ่นนะครับแล้วก็เกร็งลำตัวเป็นท่อนเดียวกันเวลาที่ extend ออกมาก็ crunch นะครับเข่าขึ้นมานะครับหาอกนั่นเองนะครับต่อไปท่าที่ สอง เป็น incline muscle up นะครับให้เราจับบาร์นะเป็น commando นะครับแบบนี้ข้างเดียวเสร็จแล้วนะครับออกแรงดึงนะครับสลับกับดันนะครับตอนลงก็พยายามเกร็งต้านช้าๆนะครับแล้วก็ลำตัวของเราเนี่ยเกร็งอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับต่อมาท่าที่สามนะครับ neutral pull crunch นะครับให้เราทำท่า incline pull up แบบนี้แต่เป็น neutral จับ grip ตรงนะครับตัวเราอยู่ตรงกลางนะครับเสร็จแล้ว pull ขึ้นมาพร้อมกับ mountain crunch นะครับก็คือกดเข่าขึ้นมาด้านบนนั่นเองนะครับซึ่งท่านี้จะห่อไหล่เล็กน้อยนะครับเพื่อ curl ท้องของเราได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับท่าที่สี่นะจะเป็น incline push to L sit นะครับให้เราทำท่า incline push up เสร็จแล้วเหวี่ยงตัวขึ้นเล็กน้อยนะครับทำ